Ford Ranger XLT สีเทา แต่งกันชนหน้า KTC พร้อมแม็กขอบ 18 ลายก้านสีดำขอบแดง สวัสดีค่ะ ออแอ๊ว นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวรถฟอร์ดอีกเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้มาแปลกนิดนึงมากับกันชนหน้าของ KTC ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Ford Ranger รุ่น XLT 4 ประตูเนาะสีเทาดำแบบนี้เลยสวยๆหล่อๆมาก เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ กับโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งแบบนี้รอบคันเลย มาดูกันเลยค่ะว่าชุดแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกเลยที่อยู่บนฝากระโปรงตรงนี้นะคะ ก็เป็นสกู๊ปแบบเรียบสีดำด้านนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปแบบไซส์มินินะคะ เรียบๆแต่ดูมีมิตินั่นเองค่ะ ตัวนี้จะช่วยให้ไม่บังทัศนวิสัยในการมองเวลาเราขับรถนั่นเองค่ะ ส่วนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้ารูปม้าดีไซน์ด้วยพื้นที่เป็นลักษณะของตาข่ายรังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดแบบนี้สีแดง เอ๊ะ ไม่ใช่สีแดง ม้าแดง แต่ไฟ LED สีขาวนั่นเองค่ะ ควบคู่กับกระจังหน้าเดิมเลยนะคะ ที่เป็นสีดำเงาพรีเมียมและแข็งแรงมากนั่นเองค่ะ ส่วนกันชนหน้าก็แข็งแรงไม่แพ้กัน เพราะว่าเป็นกันชนเหล็กของ KTC ตัวนี้นะคะ ลักษณะก็คือจะเป็นเขาบาร์แบบนี้การดีไซน์ของเขาเอาไว้ใส่บาร์ไฟรับทุกอย่างได้หมดเลย การดีไซน์ของเขาตัวนี้เป็นรูปแบบที่ ดั้งเดิมมากๆนะคะ แล้วก็มีไฟ LED แบบขีดตรงนี้ พร้อมไฟตัดหมอก แล้วก็ห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ ตัวนี้เป็นกันชนเหล็กเหมือนกันนะคะทำจากเหล็กหนาประมาณ 3 มิล และก็ทำจากสี powder coat แต่สีของตัวกันชน KTC จะออกด้านๆนิดนึง ตัดกับตัวรถได้แบบลงตัวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ติด ครอบ ไฟหน้าสีดำด้านให้แบบนี้เรียบร้อยเลยนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวไปดูด้านข้างต่อเลยค่ะ เพราะว่าด้านหน้าเด่นและก็ดุดันมาก ด้านข้างไม่แพ้กันเลยค่ะ และด้านข้างตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบหมุด สีดำด้านแบบนี้นะคะ ติดกิ๊บล็อกด้านล่างยึดติดกับตัวรถ 3 จุดนั่นเองค่ะ ส่วนแม็กยางตัวนี้นำเสนอมากๆเลยกับแม็กขอบ 18 ลายก้าน สีดำขอบแดงสวยหล่อเท่มากเลยคันนี้มาพร้อมกับยางมอนเตอร์นะคะ ยาง AT นะ สามารถวิ่งได้ทางเรียบแล้วก็ทางออฟโรดเลย สวยงามมากๆ ชุดนี้บอกได้เลยล้อเต็มซุ้มนี่ สำหรับตัวของชุดครอบนะคะ เราจัดเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนก็ติดราวหลังคาสีดำด้านเพื่อความสวยงามนะ ตอนนี้ไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้น้ำเนี่ยเข้าในส่วนของห้องโดยสารนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของ roll bar ตัวนี้ติดไปเลย roll bar กับ Outlander มีที่มัดของให้เป็นเหล็กยึดติดกับตัวรถ 6 จุดนะคะ สีตัวนี้เข้ากับกันชนหน้าเลย เป็นเหล็กที่ใช้สีออกด้านๆนิดนึงจะไม่มีเงานะคะทำให้รถเนี่ยมีความดุดันมาก เพราะว่าตัวของ body รถเป็นสี เทาที่เป็นแบบเงาๆนะคะ แปลงเข้ากับคานเหล็กของ TWI ตัวนี้นะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลเลย สามารถบรรทุกของได้ พับเก็บไม่ได้นะคะ แต่ว่าถอดน็อต จำนวน 4 จุด แล้วก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ ถ้าลูกค้าต้องการบรรทุกของที่ชิ้นสูงๆนะคะ อย่างเช่นตู้เย็นอย่างเงี้ย ถอดเก็บไว้ได้ แล้วก็ถ้าต้องการจะเอามาใช้ใหม่ก็แค่ขันน็อตใส่ได้เลยนะคะ สำหรับด้านข้างสวยงามแล้วเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อเลยจ้ะ ด้านหลังตัวรถนะคะ นี่ครอบดาบเท่ๆแบบเรียวชึบเบ้ารองมือดาบฝาท้ายสีดำด้านเลยค่ะที่ติดให้มาพร้อมกับครอบไฟท้ายสีดำด้านแบบนี้ และชิ้นด้านล่างนะคะ เป็นกันชนท้ายเหล็กแบบอ้อมข้างของ Outlander เหมือนกันควบคู่เข้ากับ roll bar เลย ลักษณะก็เป็นสีด้านๆไม่เงานะคะ เป็นเหล็กเหมือนเหล็กจริงๆเนาะตัวนี้สามารถลากจูงได้จริง เพราะว่าเหล็กของเราก็หนา 3 มิลเลยนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะค่ะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าพร้อมลากจูงแล้วนะคะ สีแดงแบบนี้เลย ส่วนเซ็นเซอร์เดิมที่มากับตัวรถนะคะ เราถอดแล้วมาติดในส่วนของ กันชนท้ายให้ เพราะว่ากันชนท้ายมีการดีไซน์เซ็นเซอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วสำหรับบล็อกนะคะ ตัวนี้จะอ้อมไปถึงด้านข้างเลย สามารถกันชนรถที่เบียดมาด้านข้างได้ด้วย เพราะว่ายาวไปถึงคิ้วล้อด้านหลังเลย เดี๋ยวแอลพาไปดูด้านในนิดนึงนะคะ ว่าภายในของรถคันนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ และในส่วนภายในนะคะ เบาะห้องโดยสารด้านหลังนะคะ นี่เป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ ปึ๊บกว้างขวางมากเลย ส่วนด้านหน้ามาพร้อมกับเบาะหนังแบบนี้เลย สามารถปรับได้ 6 ระดับเนาะ ส่วนด้านในเป็นจอทัชสกรีน 8 นิ้วนะคะ พร้อมกับเกียร์ออโต้แบบนี้เลย มีปุ่มปรับแอร์เสียงนะคะ ส่วนฟังก์ชันบนพวงมาลัยมีครบนะคะ ไม่ว่าจะรับสายวางสายนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงพวงมาลัยได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในส่วนของ Cruise Control นะคะ ระบบไฟหน้ามาพร้อมกับกุญแจรีโมท 2 ดอกแบบนี้เลยนะคะ สำหรับภายในรุ่น XLT